เคยเลิกเล่น rov ไปนานแล้วกลับมาเล่นใหม่เห็นฮีโร่แจกมากมายไหมฮะ เราต้องเล่นกิจกรรมเพื่อปลดล็อกเลเวลฮีโร่หลังจากนั้นเราก็จะได้ของรางวัลเป็น skin ฟรี แต่ในการเก็บเลเวลฮีโร่กว่าจะโล่ตันเนี่ยมันใช้เวลานานพอสมควรเลย และนี่คือวิธีการปั๊มโล่ที่ไวที่สุดฮะก็คือให้เราเนี่ยไปลงโหมดปกตินะฮะในโหมด สาม วี สาม ใช้เวลาในการเล่น สามถึงเก้า นาที แต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือเราต้องชนะทุกตาและก็จบเกมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ภายใน ห้า หรือ หก นาทีได้ยิ่งดีฮะให้ฝั่งเราเนี่ยจัดตัวกัน combo สักนิดนึงจะชนะได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าตาไหนออกตัวมาแล้วรู้ว่าฝั่งเราเนี่ยสู้ไม่ได้หรือว่าเกมยาวเกินไป ให้กดยอมแพ้ให้ไวเลยฮะแล้วรีบไปเล่นตาใหม่จะดีกว่า เพราะเราจะเน้นชนะและจบไวช่วยประหยัดเวลาชีวิตได้สุดๆ หลังจากที่เราชนะแล้วเนี่ยเราจะได้แต้มโล่ตามผลงานของเรา ซึ่งตัวผมเนี่ยได้อยู่ประมาณแถว ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ภายใน ยี่สิบ นาทีหากเราจบไวได้ สาม ตา และชนะทุกตาเราก็จะได้แต้มอยู่ประมาณ หกสิบ จนถึง แปดสิบ กว่าเลยทีเดียว เยอะกว่าการลงโหมดธรรมดา ห้า วี ห้า อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่าเลยทีเดียว ใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะฮะ